สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนมวยทุกท่านทุกคนครับ ก็กลับมาเจอกับผมหมอมวยบ้านนอกเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้ก็มาเจอกันในข้อมูลเพิ่มเติมมวยเด็ด7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 31 สิงหาคม 2568 โดยช่อง 7 HD ก็ทำการถ่ายทอดสดจากเวทีมวยไทย 7 สีหมอชิด ตั้งแต่เวลา 14:30 น.ไปจนถึงเวลา 16:30 น.โดยประมาณ โดยโปรโมเตอร์เดียเกตเพชรพร้อมทีมงานก็ประกบคู่มวยไว้ล่าสุดตามใบรายการดังนี้ครับ คู่ที่ 1 ทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรเจอกับศรีธนนชัยสุจีบะหมี่เกี๊ยวที่พิกัด 124 ปอนด์เท่ากัน คู่ที่ 2 1 สยามสเดชพันธ์เจอกับดอกไม้ไฟ ท็อปเฟรี่ยิมที่พิกัด 109 ปอนด์ คู่ที่ 3 คู่รองน้องคู่เอกมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มเจอกับ เพชรแสนชัยเอ็มยูเดนที่พิกัด 131 ปอนด์ คู่ที่ 4 คู่เอกประจำอาทิตย์นี้ครับเพชรสยาม T2A Water อุบล ชนกับโปเยแอดสันปะตองที่พิกัด 122 ปอนด์เท่ากันครับ ครับก็เช่นเคยครับก่อนจะไปฟังทัศนวิจารณ์มวยเด็ด7สีทั้ง 4 คู่ หมอมวยก็ขอกำลังใจจาก FC ทุกท่านทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ส่วนเซียนมวยท่านใดที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเข้าไปลุ้นไปเชียร์มวยรักมวยชอบของตัวเองในเวที หมอมวยก็ขออนุญาตแนะนำมวยพักยก PY24 ช่วยท่านได้ครับ มวยพักยก PY24 ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ID Line @PY24 @PY24 จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลาอย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับไปกันครับทัศนวิจารณ์คู่ที่ 1 ทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรเจอกับศรีธนนชัยสุจีบะหมี่เกี๊ยว 124 ปอนด์ มาดูทางด้านมุมแดงครับทัพหลวงเพชรเกียรติเพชร หรือว่าทัพหลวงอเมืองชุมแพ อายุ 19 ปีนะครับจากขอนแก่นก็ซ้อมที่อชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับส่วนสูงนี่168 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ59 กิโลกรัม ชกมา 70 กว่าครั้งตัวนี้เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่นเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาเตะหนักต่อยแรงศอกคมเก๋าเกมครับ5ไฟหลังชนะ 3 แพ้ 1 ไม่มีการตัดสิน 1 ครับ ครับ3ข้างหลังก็เป็นการชกโชว์กับ สายรัตนพอหอมกลิ่นที่สยามพารากอน แล้วก็มีชนะน็อกยก 2 ดาวสยามสเดชพันธ์ที่ช่อง7สี ล่าสุดเอาชนะน็อกยก 2 พรนำโชคสภูมิพัฒน์ที่ช่อง7สีครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินศรีธนนชัยสุจีบะหมี่เกี๊ยว หรือว่าน้องแว็กสุจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับอายุ 18 จากสกลนคร ก็ซ้อมที่สุจีบะหมี่เกี๊ยวบางพลีสมุทรปราการครับ ส่วนสูงนี่170 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ 60 กิโลกรัมชกมาประมาณ100 กว่าครั้งนะครับ เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่นเตะขวาต่อยขวา ตั้งรับจับทางได้เดินเป็นอาวุธหลากหลายปลายมั่นคงครับฟอร์มสดขึ้นมาครับ5 ไฟหลังชนะ 4 แพ้ 1 3 ครั้งหลังมีชนะน็อกยก 4 ซุปเปอร์บอลเกียรติฉัตรชัยที่ศึกเพชรยินดี ชนะคะแนนสมิงเดชวออุรชาที่ศึกเพชรยินดี ล่าสุดเอาชนะคะแนนเพชรศิวะ เพชรพรหมคุณมวยไทยที่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรครับ ครับรูปเกมที่น่าจะเป็นสำหรับคู่นี้ แดงทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรอายุ 19 เป็นรุ่นพี่ 1 ปีครับ เป็นมวยคนจัดครับประเภทเดินเปิดเกมเตะหนักต่อยแรงศอกโคมเก๋าเกม ส่วนน้ำเงินศรีธนนชัยสุจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับเป็นรุ่นน้องแต่ว่า ชกมวยมาเยอะกว่ากระดูกดีกว่านะครับฟอร์มสดนะครับได้สูงได้ลอยนิดๆเวทปล่อยๆก็มากกว่าคู่ชก1 โลด้วยนะครับ คู่นี้สดเจอสดนะครับต้นๆนี่ทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรหนักแรงกว่านะครับมีโอกาสลุ้นนับลุ้นน็อกก่อน ส่วนปลายๆผมก็ยังมองว่าทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรครับจะอาศัยสิ่งแวดล้อมที่ดีกว่าอาวุธที่หนักแรงกว่า จะเบียดเอาชนะ ศรีธนนชัยได้ท้ายๆครับคู่แรกผมให้แดงครับทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรเป็นมวยรักมวยชอบระดับ1 ดาวครับ ต่อกันที่คู่ที่2กันเลยครับ1สยามสเดชพันธ์ เจอกับดอกไม้ไฟ ท็อปแฟรี่ยิมพิกัด109 ปอนด์เท่ากัน1สยามสเดชพันธ์ครับอายุ 19 จากจังหวัดตรังก็ซ้อมที่สเดชพันธ์ ส่วนสูง 178 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ 53 กิโลกรัมชกมาประมาณ 60 กว่าครั้งนะครับ เป็นมวยเข่าอาชีพเดินเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายปั้มรัดฟัดตีบูดุดันปอดใหญ่ปลายแรงกล้าแลกกล้าลุยครับ แต่ว่านานๆชกทีปี 68 นี่ชกไว้แค่ 2 ไฟต์เองนะครับ 3 ไฟต์หลังล่าสุดก็มีชนะนอกยก 2 แก้วนาคาอบจนครพนมที่ช่อง7สี ชนะคะแนนอเล็กสิงห์มาวินที่ช่อง7สี ล่าสุดพลาดท่าแพ้นอกยก 4 เพชรทวีชัยไฟเตอร์มวยไทย ที่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรเมื่อวันที่ 15 มิถุนายนปี 68 ที่ผ่านมาครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินดอกไม้ไฟท็อปเฟรี่ยิมดอกไม้ไฟ บอรุ่งโรจน์หรือว่าดอกไม้ไฟสันติอุบลตัวเดียวกันครับอายุ 19 จากอุบลราชธานีก็ซ้อมที่สันติอุบลจังหวัดอุบลราชธานีครับ ส่วนสูงนี่ 162 น้ำหนักปล่อยๆ 52 ชกมาแล้วประมาณ 80 กว่าครั้งนะครับ เป็นมวยไฟเตอร์เตะขาต่อยหมัดถนัดซ้าย เหลี่ยมจัดจ้าน เตะหนักต่อยแรงศอกคมเก๋าเกมครับ5ไฟหลังชนะ 2 แพ้ 3 ครับ 3 ครั้งหลังมีแพ้คะแนนด่วน 99 สจ.โต้งปราจีนที่รายการ RWS ราชดำเนิน แพ้คะแนนปากีสถานเอราวัณที่ศึกเพชรยินดี ล่าสุดแจ้งเกิดไว้เอาชนะคะแนนเพชรเมืองกันช.5 พยัคฆ์ที่ศึกมวยไทยปทุมธานีครับ รูปเกมที่น่าจะเป็นสำหรับคู่นี้ทั้งคู่นี่อายุ 19 ปีเท่ากัน แดงหนึ่งสยามส.เดชพันธ์รูปร่างสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บกระดูกมวยเป็นรองแต่ว่าได้สูงได้ลอยกว่านะครับ น้ำหนักปล่อยๆก็มากกว่าคู่ชกด้วยนะครับวันนี้ถือว่าเป็นเจ้าถิ่นเจ้าบ้านนะครับต้อนรับการมาเยือนของ ดอกไม้ไฟทับแฟรี่ยิมนะครับ จากสายเพชรยินดีของเสียบดส่งเข้าประกวด ต้นเตะขาต่อยหมัดเก๋าเกมมีลุ้นนับลุ้นน็อกก่อนนะครับสำหรับ ดอกไม้ไฟ แต่ไปปลายผมมองว่าหนึ่งสยามส.เดชพันธ์ครับจะอาศัยรูปร่างที่สูงยาวกว่าเดินบทเดินเบียดปั้มรัดฟัดตี จะเบียดแซงเอาชนะน้ำเงินดอกไม้ไฟได้ท้ายๆครับ คู่นี้ผมให้แดงหนึ่งสยามส.เดชพันธ์เป็นมวยรักมวยชอบระดับ4ดาวครับ ครับไปกันต่อคู่ที่3คู่รองน้องคู่เอกประจำอาทิตย์นี้ครับ มาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มเจอกับเพชรแสนชัยเอ็มยูเดนพิกัด131 ปอนด์ มาดูทางด้านมุมแดงครับมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มนี้อายุ 27 จากลำพูนก็ซ้อมที่ศูนย์กีฬาห้วยต้มจังหวัดเชียงใหม่ครับ ส่วนสูง 168 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ 61 กิโลกรัมชกมา 80 กว่าครั้ง ตัวนี้เป็นมวยไฟเตอร์เดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดถนัดขวาเตะหนักต่อยแรงศอกคมบูดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงกล้าแลกกล้าลุยครับ ฟอร์มสดครับ7ไฟล่าสุดนี้ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นครับ3ครั้งหลังนี่มีชนะน็อกยก3เจนเชิงพุ่มพันม่วงที่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ชนะคะแนนซาเวียสอเดชพันธ์ที่ช่อง7สี ล่าสุดเอาชนะคะแนนพลังบุญแอสสันปะตองที่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินเพชรแสนชัยเอ็มยูเดนอายุ 24 จากสุราษฎร์ธานีนะครับก็ซ้อมที่ FA Group หมอชิดกทมครับ ส่วนสูงนี่ 175 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ 66 ชกมา100กว่าครั้งเป็นมวยเข่ารูปร่างสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟาดตีเหลี่ยมเข่าเก๋าเกม5ไฟหลังนี่มีชนะ2แพ้3 3ครั้งหลังมีแพ้คะแนนพร้อมรบกอวุฒิชัยที่ศึกจิตเมืองนนท์ ชนะน็อกยก4จงอางศึกสิทธิเทพิทักษ์ที่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ล่าสุดเอาชนะน็อกยก2สิงห์อุบลวจักรวุฒิที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ ครับรูปเกมที่น่าจะเป็นสำหรับคู่นี้ แดงมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มอายุ 27 เป็นรุ่นพี่ 3 ปีครับ เสียเปรียบส่วนสูงนะครับ น้ำหนักปล่อยๆ ก็น้อยกว่าคู่ชก หลายกิโลด้วยนะครับ แต่ว่าได้เปรียบเรื่องการเตรียมตัว และก็อาวุธที่หนักแรงกว่านะครับ ส่วนน้ำเงินเพชรแสนชัยเอ็มยูเดนเป็นรุ่นน้องได้สูงได้ลอย น้ำหนักปล่อยๆก็มากกว่าครับ แต่ว่าการเตรียมตัวเป็นรองเพราะว่ามาแทนนั่นเองนะครับ ตัวนี้มาแทนยอดเสกสรรที่ถอนตัวไป ครับต้นเพชรแสนชัยจะอาศัยรูปร่างที่สูงยาวกว่าดักสาดแข้งดักเสียบดักแทงนะครับ น่าจะทำได้ดีกว่าออกนำไปก่อน แต่ว่าไปปลาย มาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มครับจะอาศัยอาวุธที่หนักแรงกว่าท่าทรหดหัวใจที่โด่งโตกว่า จะเบียดเอาชนะเพชรแสนชัยได้ท้ายๆหรือ อาจจะไม่ครบยกก็มีโอกาสไม่น้อยทีเดียวครับ ผมให้แดงมาวิน ศูนย์กีฬาห้วยต้ม เป็นมวยรักมวยชอบระดับ 3 ดาวครับ ครับมาถึงคู่ที่ 4 คู่เอกประจำอาทิตย์นี้ครับ เพชรสยาม T2A Water อุบล ชนกับโปเยแอดสันปะตองพิกัด 122 ปอนด์เท่ากัน เพชรสยาม T2A Water อุบล เพชรสยามจอพัทยากีฬาสยามสุรินทร์อายุ 19 จากจังหวัดสุรินทร์ก็ซ้อมที่จอพัทยาจังหวัดสุรินทร์ครับ ส่วนสูงนี่ 170 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อย 60 กิโลกรัม ชกมาก็100กว่าครั้งนะครับ ตัวนี้เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่อง นอกได้ในเหนียวแน่น ดักสาดแข้งเตะซ้ายต่อยซ้ายเหลี่ยมจัดจ้านอาวุธหลากหลายใจเกินร้อย ฟอร์มสดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งครับ 5 ไฟหลังนี่ชนะ 4 แพ้ 1 โดยเฉพาะ 4 ข้างหลังนี่ยังไม่แพ้ใคร ก็มีชนะคะแนน 2 พยัคฆ์ JP Power ที่ช่อง 7 สี ชนะคะแนนปานเทพสิทธิ์หนุ่มน้อยที่จังหวัดนครราชสีมา ล่าสุดเอาชนะคะแนนวันชัยน้อยสทเหี่ยวบางแสนที่ช่อง 7 สี เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมปี 68 ที่ผ่านมานี่เองครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินโปเยแอดสันปะตองอายุ 26 จากเชียงใหม่ ก็ซ้อมที่วอสันใต้จังหวัดเชียงใหม่ครับ ส่วนสูง 167 น้ำหนักปล่อย 60 กิโลกรัมชกมา100กว่าครั้ง เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดี เตะขวาต่อยขวาเหลี่ยมจัดจ้านเก๋าเกมสลาดรวดเร็ว ก็ฟอร์มสดเช่นกันครับ 5 ไฟหลังชนะ 4 แพ้ 1 3 ข้างหลังมีชนะคะแนนพยัคฆ์สุรินทร์ JP Power ที่ศึกทอน้ำไทยเกียรติเพชร ชนะคะแนนสิงห์ดำกาแฟโฟกัสที่ช่อง 7 สี ล่าสุดเอาชนะคะแนนราชเดชที่เอ็นมวยไทยที่ช่อง 7 สีครับ ครับคู่นี้สดเจอสด ซ้ายเจอขวา ฝีมือเจอฝีมือครับ แดงเพชรสยาม T2A Water อุบลอายุ 19 เป็นรุ่นน้อง 7 ปีครับ ได้สูงได้ลอยนิดๆนะครับ กระดูกมวยไม่ห่างครับใกล้เคียงกัน ส่วนน้ำเงินโปเยแอสสัมปะตอง รุ่นพี่ฟอร์มสดเช่นกันครับ กระดูกมวยทรงมวย ทุกอย่างใกล้เคียงครับ คู่ขี้สูสีครับ โอกาสแพ้ชนะผมว่า 50-50 แต่ส่วนตัวผมชอบมวยซ้ายครับ ผมมองว่าเพชรสยาม T2A Water อุบลครับ จะอาศัยเหลี่ยมมวยทางซ้าย เตะซ้ายต่อยซ้ายดักเสียบดักแทงนะครับ จะเบียดเอาชนะรุ่นพี่โปเยแอสสันปะตองได้ท้ายๆครับ ผมให้แดงเพชรสยาม T2A Water อุบลเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 2 ดาวครับ ครับก็จบทัศนวิจารณ์มวยเด็ด7สีทั้ง 4 คู่นะครับ ก่อนจะไปดูสรุปมวยรักมวยชอบ หมอมวยก็ขอโอกาสแนะนำมวยพักยก PY24 ครับ มวยพักยก PY24 ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ID Line @py24 @py24 จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ไปครับสรุปมวยรักมวยชอบมวยเด็ด7สีประจำอาทิตย์ที่ 31 สิงหาคม 2568 นี้ คู่ที่ 1 ผมให้แดงครับ ทัพหลวงเพชรเกตเพชรเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 1 ดาว เชียร์เจ้าบ้านมีชัยไปกว่าครึ่ง คู่ที่ 2 ก็ให้แดงครับ 1 สยามสเดชพันธ์เป็นมวยรักมวยชอบระดับ 4 ดาว สูงยาวเข่าแรงแซงปลายๆครับ คู่ที่ 3 ก็ยังให้แดงครับมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 3 ดาว หนักแรงเร็วสายต่ำทำงานครับ คู่ที่ 4 ก็ให้แดงครับสรุปแดงทั้ง 4 คู่ครับ คู่ 4 ให้แดงเพชรสยาม T2A Water อุบลเป็นมวยรักไม่ชอบระดับ 2 ดาว ซ้ายผ่านตลอดซ้ายยาวไปครับ ครับข้อมูลเพิ่มเติมทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงทัศนวิจารณ์เบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ผลการวิจารณ์อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างนะครับ ถ้าเห็นด้วยก็ตามได้ครับ แต่ถ้าเห็นต่างก็สวนได้เลยไม่ว่ากันครับ ครับสุดท้ายนี้หมอมวยก็ขอฝากสินค้านะครับ อุปกรณ์กีฬามวยไทยนะครับ โดยทาง YouTube ร่วมมือกับ Shopee นะครับ ให้บริการสินค้ามาตรฐานบริการฉับไวราคาย่อมเยานะครับ นักมวยหรือว่าหัวหน้าค่ายทีมไหนท่านไหนสนใจก็เข้าไปเลือกดูเลือกซื้อได้ตามลิงก์ที่แปะไว้ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ